เอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผมสิมาสอนวิธีการเล่นพิณ มื้อนี้ สอนให้ผู้ที่บ่ เล่นบ่เป็นเล่นบ่ทันเป็นคิดอยากเล่นน่ะนะครับ คิดอยากเล่นหยังหยังเดี๋ยวสิมาสอนให้ ผู้ใดเล่นบ่เป็นมีมีพิณมีหยังอยู่ในช่วงพอดีเลยนี่ถือโอกาสช่วงนั้น <coughs> โควิดพอดีเนาะช่วงนี้เนาะช่วงกักตัวอยู่บ้านนี่มาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์พี่น้อง ผมก็สิสอนให้เป็นวิทยาทาน ให้ได้บุญได้หยังไปผมก็ได้ ให้ไป <coughs> ให้คน ได้พากันสืบสานอนุรักษ์วัฒนธรรมเฮา <coughs> พิณที่ผมถืออยู่นี่เป็นพิณสามสาย พิณโป่งนะพี่น้องเด้อพิณโป่งพิณก็สิมีพิณโป่ง พิณไฟ พิณโป่งไฟหมดนี่ล่ะ <coughs> แล้วแต่เขาเจ้าสิเฮ็ดดอก แล้วก็มีอยู่ สองสายพิณสองสายพิณสามสายแล้วก็พิณสี่สายโดยส่วนมากก็สิมีก็สิเล่นกันแต่สามสายนี่แหละพี่น้อง ที่นิยมกันคือพิณสามสายเล่น ผู้ใดมักเล่นสองก็เล่นสองไผมักเล่นสามก็เล่นสามไผมักเล่นสี่สายก็เล่นว่าเนาะ ของตอนผมนี่เล่นสามสาย <coughs> มาที่นี่ผมสิ อธิบายคร่าวๆก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันสิมี ช่องเนี่ยแต่ละช่องเขาเอิ้นเฟียดเนาะนี่นี่เขาเอิ้นขันมันนี่เขาเอิ้นเฟียดภาษา ภาษาสากลเนาะเฟียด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  ไอ้ <coughs> ผมนี่สินับ ช่องนี้นี่สิบ่นับเป็นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่สิมานับช่องนี้เป็นหนึ่ง เป็นหยังวะติคือช่องนี้นี่มันเป็นเป็นเสียงเสียงฉาบนะเครื่องเสียงเครื่องเสียงฉาบถ้าเป็นภาษาสากลนี่นี่ ตัวนี้บ่เอา ให้ปิดไว้เลยให้เป็นตัวนี้เป็นหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่นี่คือช่องช่องหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ บ้านนี้ สิ่งสำคัญเลยนี่นิ้วเฮานี่ ก็ต้องอยู่ช่องไผช่องมันเนี่ยส่วนมากอย่าอย่าให้มันมารบกวนกันนะครับอย่าให้ข้ามหน้าที่กันนิ้วซี่อย่าให้มันรบกวน ช่องสามนะอย่าอย่าให้ข้ามมาพี่ นิ้วซี่อย่างไรก็ให้อยู่ช่องสองกับช่องหนึ่งนี่ก็พอ บ้านนี้ช่องสามนี่ก็ให้นิ้วกลางซะใส่กันเถอะ นิ้วกลาง บ้านนี้ก็ช่องที่สี่ ไว้ใช่ล่ะโอ้ยนิ้วนางสะดอกห้าเอ้ย ไอ้นี่ไอ้นิ้วนางใส่ เนี่ยนี่รักษาตำแหน่งดีๆนี่ครับ หนึ่งสองสามสี่นี่ อยู่ช่องไผช่องมันเลยนิ้ว การไล่ นิ้วนี่ก็สำคัญเพราะคันใส่แต่นิ้วเดียวหรือสองนิ้วนี่มันก็ยามเราเล่นเพลงเร็วมันก็บ่เร็วนะครับ มันก็เล่นบ่ทัน เนี่ย นี่เด้อพี่น้องเด้อไล่จากนี้เป็นหนึ่งเด้อพี่น้องนี่หนึ่ง สองสามสี่เด้อ ช่องมันอันนี้เขาบ่นับเป็นหนึ่งเพราะว่ามันเป็นเสียงเสียงฉาบเสียงเครื่องเสียง บ่ใส่ บ้านนี้ การฝึกดนตรีขั้นแรกเลยนี่ก็ต้องไล่โน้ต ให้มันได้ก่อนให้รู้ว่า เสียงมันนี่โน้ตโตโน้ตโดอยู่ไสเล่อยู่ไสจังซี่แหม ก็จังสิรู้ยามเราเล่นแม่นบ่ล่ะ เนี่ย เอาบาดนี้การ การไล่โน้ตนี่ก็สิบอกในคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ สิบอกในคลิปต่อไปเดี๋ยวสิลงคลิปต่อไปให้ให้ติดตามกันนะ เอาก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด ผู้ใดอยากเล่นพิณเป็นก็เข้ามามาเบิ่งในนี่แหละครับในคลิปนี่แหละที่ผมสอนลง YouTube นี่แหละ ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อใน คลิปอันเอกชัย ชุนสร YouTube เอกชัย ชุนสร ในช่องผมล่ะช่องเอกชัย ชุนสร เข้าไปกดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้ออย่าเข้าไปเบิ่งซื่อๆคันผู้ใดคิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์ แชร์นำเข้าไปแชร์เข้าไปกดติดตาม ส่งเสริมกันพี่น้องให้กำลังใจกันเอาแค่ก่อนเด้อพี่น้องล่ะผมสิเฮ็ดคลิปสองพากันไปกดเบิ่งคลิปสองต่อ